สวัสดีค่ะจากร้าน Zero นะคะ วันนี้แม่ค้าจะมาแนะนำเรือค่ะสำหรับหน้าน้ำแบบเรานี้เลยตัวนี้นะคะ เป็นเรือตัวใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้มันมีดียังไงนะคะโอ้อันดับแรกเลยลูกค้าขามาด้วย2สีนี่สีสันตัวนี้บอกก่อนเลยว่าสวยงามขนาดนี้นี่สีแดง metallic นะคะนี่หน้าตาแบบนี้เลย แล้วก็สีน้ำเงินนี่สีน้ำเงิน metallic อย่างนี้เลย รีโมทนะคะลูกค้าขารีโมทตัวนี้ค่ะรีโมทมาเป็น 2.4 นะคะแบตเตอรี่ค่ะแบตเตอรี่ที่เขาให้มาเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนค่ะ2เซลล์แบบนี้เลยในเซตนะคะมีมาพร้อมชุดชาร์จ USB แล้วก็ใบพัดสำรองมาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะโอ้ตัวนี้บอกก่อนลูกค้ารีโมทได้ 2.4 speed control ใช่ไหมคะลูกค้าค่ะแล้วตัวนี้ค่ะมีปุ่มค่ะนี่มีปุ่มตั้ง DR ตัวนี้นะคะลูกค้าค่ะเอาไว้สำหรับตั้งความเร็วค่ะเร็วช้าได้นะคะสำหรับตัวนี้ลูกค้าสามารถตั้งได้เลยว่าอยากให้วิ่งเร็วหรืออยากให้วิ่งช้านะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะลูกค้าค่ะเป็นตัวตั้ง trim ของหางเสือนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะสามารถตั้ง trim ได้ค่ะสำหรับตัวนี้เลยนะคะแล้วที่สำคัญเลยไฮไลท์เลยต้องพูดว่าไฮไลท์ของตัวนี้เลยค่ะปกตินะคะลูกค้าค่ะเวลาลูกค้าเอาไปเล่นค่ะแบตเตอรี่ค่ะลิเธียมนะคะทั้งหมดเลยลูกค้าห้ามเล่นจนอ่อนหรือเกือบหมดนะคะไม่งั้นแบตเตอรี่ของเขาจะเสียใช่ไหมคะแต่ตัวนี้ค่ะที่สำคัญเลยตัวนี้ค่ะเขามีระบบแจ้งเตือนเป็นตัว alarm นะคะแจ้งเตือนสำหรับแบตเตอรี่ค่ะถ้าลูกค้าเล่นแบตเตอรี่อ่อนค่ะตัวเรือนะคะจะมีไฟกระพริบแล้วก็ตัวรีโมทจะมีเสียงเตือนค่ะทำให้ลูกค้าสามารถเอากลับเข้ามาแล้วก็เลิกเล่นแล้วก็ไปชาร์จได้เลยสำหรับตัวนี้นะคะใครที่มองหาค่ะเรือที่อยากจะเอาไปเล่นตัวนี้เลยแม่ค้าแนะนำค่ะ HJ 808 ค่ะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจเรือ HJ 808 ตัวนี้นะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Zero ค่ะเมก้าสะพานเหล็กชั้น 5 ค่ะอย่าลืมนะคะลูกค้าค่ะกดติดตามไว้ค่ะ2ช่องทางค่ะFacebook นะคะ Zero II Shop ค่ะ YouTube ค่ะ Zero II Shop ค่ะถ้าไม่อยากตกเทรนของเล่นดีๆนะคะไม่อยากตกเทรนกับของเล่นดีๆราคาพิเศษพิเศษค่ะอย่าลืมกดติดตามไว้ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนนะคะ